สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี รถหายากหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถหายากแล้วกัน เพราะว่าเป็น Ducati หนึ่งศูนย์เก้าแปด นะครับ ตัว fairing ตัว hard fairing เลย fairing เต็มนะครับ คันนี้เป็นสีเหลืองแท้จากโรงงาน สีเหลืองเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มีสามคันในประเทศไทยนะครับ Ducati สีเหลืองนะ เหลืองแท้โรงงานมีแค่สามคันในประเทศไทย คันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วคันนี้ต้องบอกว่ารถวิ่งน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ รถเดิมๆเกือบทั้งคันนะครับ จะมีของแต่งก็ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นท่อ Terminoni นะครับ เป็นท่อคาร์บอนท่อออกคู่เลย ปลายเป็นไทเทเนียมนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ ข้างหลังโคตรดุอ่ะ แล้วให้ทะเบียนนี้เลยนะ สามขอนอสองสามสี่เลขสวยนะครับ รถคันนี้ผม service อ่า ตอนได้มาเนี่ยต้องบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติด เพราะว่า นี่ครับ เลขไมล์ หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโล รถปีศูนย์เจ็ดนะ แต่วิ่งมาแค่ หกพัน กว่ากิโล คุณคิดดูละกัน ศูนย์เจ็ด นี่ปีนี้ปีอะไรนะครับ สิบ กว่าปีทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ผมว่ามาก็มาเปลี่ยนตัวปั๊มติ๊กนะครับ ให้ใหม่ เรกูเลตใหม่นะครับ แล้วก็อ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องยนต์พร้อมใช้คลัตช์เป็นคลัตช์แห้งนะครับ คลัตช์กุ้งกิ้งคลัตช์กุ้งกิ้งนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ducati อยู่แล้ว เฟรมเป็นเฟรมถักนะครับ เป็นท่อกลมๆนะครับ ก็ ท่อใบหนึ่งนี่ก็หล่อแล้ว จริงๆทรงรถมันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครขับคันนี้โคตรเท่และได้สีเหลืองด้วยนะครับ รถพวกนี้มันต้องสีแบบนี้ครับ มันถึงจะสวยนะครับ นี่ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์อยู่ด้านใน อยากหล่อหน่อยก็ไปใส่หลอด แอล อี ดี นะ เพราะว่าในยุคนั้นน่ะยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี เนาะ นี่กระจกมองข้าง โคตรหล่อ เนี่ยสภาพแบบกิ๊บมากนะครับ คืออยากให้สีมันเงาวันนี้ก็ไปขัดเอา เพราะว่านี่ผมก็ล้าง อ่า เคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อยากให้มันใสวันนี้ก็ขัดสีใหม่ สีเดิมๆยังไงก็ใหม่นะครับ นี่ให้ดูสภาพรอบคันก่อน ปั๊มคลัตช์นะครับ โช้คหลัง สวิงอาร์ม รถสวยไม่มีล้มไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องมือติดรถอยู่ในกระเป๋านี่ครบ หนังยังหนังเดิมเลยติดโรงงานมานะครับ นี่ ปื๊ด เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า ทีเดียวติดนะครับ แล้วก็นี่ครับเวลาบีบคลัตช์ปุ๊บมันก็จะดัง นี่พอบีบคลัตช์ปุ๊บนะ ถ้าปล่อยคลัตช์ บีบคลัตช์นี่กิ้งกิ้งกิ้งมีการสะบัดเริ่มโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับ เสียงโคตรดังบอกให้ นะครับ เอกลักษณ์ของ Ducati อยู่แล้วนะ นี่กำคลัตช์ฟังเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องปกติทุกอย่างนะครับ จะมีก็ดังคลัตช์เพราะว่าเป็นคลัตช์แห้งเอกลักษณ์ของเขา นะครับ เวลาปล่อยคลัตช์มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี โหลมออกท่อเต็มๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน มันดังจนในการขโมยรถไฟฟ้าข้างหลังมันร้อง <laughs> โช้คอัพนะครับนี่ upside down อยู่แล้วนะครับ แกนเป็นสีดำลมดำหม้อน้ำนะครับ มีสองใบบนใบล่าง จริงๆพื้นฐานมันก็เหมือนกับตัว Streetfighter หนึ่งศูนย์เก้าแปดฮะ แต่ Streetfighter ก็จะเป็นเฟรมแบบเปลือยนะครับ fairing เปลือย อันนี้ก็จะเป็น hard fairing นะครับ คันนี้หล่อ ขับไปไหนบอกให้เลยว่า สมัยก่อนเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยราคาขายนะครับ คันหนึ่งตกล้านกว่าบาทเลยนะ นี่ดู ram air นะครับ นี่ช่องลมจริงๆนะ เป่าลมจากตรงนี้มาออกด้านหลังนะครับ สวยงามมากลูกค้าโทรมาต้องรับสายละ สำหรับคันนี้เนี่ยผมเปิดขายนะครับ ราคาจากล้านกว่าบาทเนี่ยเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับของราชธานีกับตะวันออกนะครับ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ